สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณ อยากบอกให้คุณรู้ ความในใจของเขา คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขา เรามาดูความในใจ ที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เรามาดูพลังงาน ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร พระราหู พลังงานของความอึดอัดนะ คุณเขา ถึงคุณหรือเขา พลังงานสลับกันได้ พระราหูมองไม่เห็นแสงสว่าง ความมืดมิด หรือดับหรือจบไปแล้ว ความรักที่จบ หรือคุณ ความรักคุณคาดเดาได้ยาก คุณอยู่ในความเศร้า ความเสียใจ เผชิญเรื่องราวมากมาย ไพ่บอกว่าคุณต้องยับยั้งยั้งคิด ต้องมีสติพินิจพิจารณา ที่จะคิดที่จะทำอะไรลงไปให้รอบคอบก่อน เพราะมีราหู พระแม่ธรณี แล้วก็มีความหนักแน่นเด็ดเดี่ยวนะ มั่นคง จริงจังจริงใจ มีเหตุผลในการเลือกความรัก รักที่ใช้เวลาก่อน พระเพลิง ดูมีพลังงานที่ไม่เข้าใจกันนะ ระหว่างคุณหรือคนที่คุณถามถึง เทพจันทร์ วิตกกังวล การวิตกกังวลวุ่นวายใจ ต้องคิดต้องเลือก เป็นความที่อ่านเดาใจได้ยาก คุณไม่เข้าใจเขา เขาไม่เข้าใจคุณ ความรักที่อ่อนไหว ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ หรือเป็นพลังงานที่กลัว กลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคนรัก คุณกลัวสูญเสียเขาไป เขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไป ความไม่เข้าใจกัน แต่มีพลังของความต้องมีความหนักแน่นนะ เพราะมีพลังของพระแม่ธรณีหนักแน่นเด็ดเดี่ยวมั่นคงอดทนรักที่ต้องใช้เวลา รักที่ต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอให้แน่ใจให้มั่นใจก่อน ค่อยตัดสินใจคบหรือตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แล้วเรามาดูความในใจ ในหัวข้อ ความในใจที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ เขาอยากบอกอะไรคุณ ดูเหมือนมีพลังงานที่ไม่เข้าใจกัน ความรักที่มองไม่เห็นแสงสว่างหรือเป็นไปไม่ได้ อยู่ในความวิตกกังวล ความอ่อนไหวไม่เข้าใจกัน หรือคุณกับเขาต้องเลือกต้องตัดสินใจอยู่ในตอนนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกอะไรให้คุณรู้ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขากับคุณ หมายเลข 12 หมายเลข 21 หมายเลข 1 หมายเลข 2 หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ ความในใจที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ต้องใบแรกมาเขาก็มีความอึดอัดนะ ความที่มีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเป็นคนอื่น ญาติพี่น้องเพื่อนคนรอบข้าง หรือไม่ก็เป็นรักซ้อน ความซับซ้อน แล้วแต่ละคนละท่านนะ แต่ตัวเขาเองตอนเนี้ยเขารู้สึกอึดอัด ทำอะไรไม่ได้ หลายๆคนเข้ามา ความวุ่นวาย ความเผชิญ ความหึงหวง ความไม่เข้าใจกัน เขาอึดอัด เขาหรือเขาพูดหรือเขาทำอะไรไม่ได้ เพราะใบนี้ไพ่บอกว่าความซับซ้อน หลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าไม่ใช่รักซ้อนปัญหาซับซ้อน ก็มีปัญหาซับซ้อน ที่ยากจะแก้ไข ไม่รู้จะทำอย่างไร ตัวเขา แล้วเขาอยากบอกอะไรอีก ยื้อ แล้วเขาไม่อยากไปจากคุณ เขาไม่อยากให้คุณไปจากเขา เหมือนไม่ต้องการให้ใคร ให้คนใดคนหนึ่งไปจากกันน่ะ ยื้อ เขาต้อง หรืออีกด้านเขาว่าอยากให้คุณยื้อ ให้คุณยื้อเขาไว้ เขายื้อคุณไว้ แต่อึดอัด หรือเขาไม่พูด แล้วอย่างไร ดู เขาอยากบอกให้คุณรู้ เขารักคุณเหมือนเดิมนะ รอคุณอยู่ที่เดิม คิดถึงคุณ คิดถึงคุณอยู่ในหัวใจความรู้สึกนึกคิดของเขา เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาที่มีคุณ ที่ใช้ชีวิตกับคุณ ในหลายๆเรื่องที่มีความเป็นคุณน่ะ เนี่ย ว่าเขารอคุณอยู่ที่เดิม คิดถึงคุณเหมือนเดิม ต้องการให้คุณมาเหมือนเดิม ให้เข้าใจกัน หรืออีกด้านเขาบอกว่าในหัวใจเขามีแต่คุณ เขาอยากบอกให้คุณรู้ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาที่มีคุณใช้ชีวิตกับคุณ ไปเที่ยวไปทานอาหาร พูดคุย ที่ที่มีคุณอยู่ด้วย เขาไปในที่ที่มีคุณ แล้วก็คิดถึงคุณ แล้วเขาก็เศร้าๆ คิดถึงคุณ คิดถึงอดีตที่ผ่านมาที่มีคุณ คิดถึงอนาคต แต่รักที่จับต้องไม่ได้จากลา ต้องคุณกับเขาไกลห่าง รักที่จับต้องไม่ได้ เขาเหมือนต้องการมีคุณใช้ชีวิตกับคุณเป็นคู่ของคุณได้อยู่ด้วยกันพูดคุยกัน มีคุณเนี่ยเขาอยากบอกให้คุณรู้ถึงแม้จะจับต้องไม่ได้ แล้วเขาต้องให้เป็นจริง ได้มีคุณ คิดถึงคุณ ไม่อยากไป ไม่อยากให้คุณไป หรือคุณไปจากเขา เขาไปจากคุณ แล้วไม่เข้าใจกันน่ะ การยื้อเขาอยากยื้อคุณไว้ ใช้ชีวิตกับคุณ แล้วก็มีคุณกลับมาอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องไกลไม่ต้องห่าง เราอยู่ด้วยกัน อยากบอกให้คุณรู้ว่ากตเวที เขารักคุณนะกตเวทีตอบแทนการตอบแทนความดีของคุณที่คุณดีกับเขาห่วงใยเขา ช่วยเหลือเขาแล้วเขารักคุณแล้วเขาเหมือนว่าต้องการกตเวทีตอบแทนซึ่งกันและกัน คุณมอบรักที่ดีให้เขาเขามอบรักที่ดีให้คุณ เขามอบรักที่ดีให้คุณแล้วคุณมอบรักที่ดีให้เขา เขาต้องการ การตอบแทนมีคุณใช้ชีวิตกับคุณ แล้วคุณเป็นกำลังใจให้เขา ด้วยความดีของคุณความรักความมั่นคงเนี่ย กตเวทีอะ ความเข้าใจ เหมือนกตเวทีขอบคุณความเข้าใจในความรักความที่มีคุณใช้ชีวิตกับคุณได้มีคุณมารักคุณคุณรักเขา แล้วผลักดันให้ความรักนี้สมหวังได้อยู่ด้วยกัน เขาอยากบอกอะไรเก็บซ่อนไว้ตอนนี้คุณอยู่ในหัวใจเขา เก็บซ่อนไว้ แล้วเขาก็เก็บซ่อนเพราะคู่กับไพ่ความอึดอัดอุปสรรคปัญหามากมายในชีวิตของเขาตอนนี้เหมือนเขาไม่ได้พูดได้คุยได้บอกให้คุณรู้เรื่องราวมากมาย ที่เขาอยากพูดอยากบอกให้คุณรู้เหมือนกัน เขาความในใจแล้วในหัวข้อความในใจที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ มากมายนะ ที่เขาไม่ได้พูดได้บอก อยากพูดอยากบอกคุณ เขาว่าเขาอึดอัดเขาทำอะไรไม่ได้หรือเขาบอกว่าเขาอะ อยู่ใน เนี่ยเก็บซ่อนไว้มากมายแล้วอย่างไรอีกเขาจะทำอย่างไร แล้วเขาเก็บซ่อนคุณไว้ในหัวใจเขาแล้วว่าในหัวใจเขามีคุณเขาเก็บคุณไว้อยู่ในหัวใจเขา เขาอยากบอกให้คุณรู้คิดถึงนะครับคิดถึงนะคะคุณน่ารักจังครับน่ารักจังค่ะคุณน่ารักสำหรับเขาคิดถึงทานข้าวหรือยัง แล้วเขาอยากโทรหาอยากพูดอยากคุยอยากส่งข้อความหาคุณไม่อยากให้คุณไปจากเขาไม่อยากไปจากคุณ ไม่อยากให้มีปัญหาได้มีคุณ ความเข้าใจกันเขาอยากบอกว่าเขาอึดอัดที่เขาทำอะไรไม่ได้เพราะมีพลังงานหลายๆคนเข้ามามีเรื่องซับซ้อนที่ปัญหาซับซ้อน มุมส่วนตัว คุณใช้ชีวิตของคุณเขาก็ใช้ชีวิตของเขาคุณกับเขาแตกต่างกันแต่เขาว่าอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขเนี่ยอยากมีชีวิตใช้ชีวิตกับคุณแล้วเขาว่าในความแตกต่างนี้แล้วก็อยู่ด้วยกันได้กลับมาเหมือนเดิมได้ที่ชอบคนละแบบคนละอย่าง หรือเขาบอกว่า เรื่องราวที่ทำให้ ที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยด้วยความแตกต่าง ว่าคุณกับเขาชอบคนละแบบคนละอย่าง ถึงแม้จะชอบคนละอย่างอยู่คนละมุมอยู่เหมือนใช้ชีวิตคนละอย่างเนี่ย คนหนึ่งอยู่ในบ้านคนหนึ่งอยู่นอกบ้านคนหนึ่งมาชอบคนละอย่างแต่ก็อยู่ด้วยกันได้ เขาว่าอยากบอกให้คุณรู้ว่าถึงแม้คุณกับเขาแตกต่างกัน ก็อยู่ด้วยกันได้หรือทั้งมีอุปสรรคปัญหาที่ไม่เข้าใจกันในความแตกต่างก็ปรับความเข้าใจกันได้ให้เหมือนเดิม รักคุณ มีคุณหัวใจเขามีคุณ ต้องการให้คุณมีชีวิตใช้ชีวิตกับคุณเหมือนเดิมต้องการให้ทุกอย่างเหมือนเดิม บอกว่า เฝ้ามองคุณอยู่เขาติดตามชีวิตคุณแอบส่องแอบมองคุณคุณอยู่ในหัวใจเขา หัวใจเขามีคุณไม่ว่าคุณกับเขาจะไกลห่างผัดพรากจากกันหรือชีวิตแล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดขึ้นอ่ะ เขาอ่ะต้องการมีคุณใช้ชีวิตกับคุณนะ พูดคุยกัน เขาเป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆห่วงๆ แล้วเขาก็ติดตามชีวิตคุณอยู่ ง้อ งอน เขาต้องการที่จะพูดจะคุยกับคุณบอกให้คุณรู้ว่าเขาอยากง้อคุณนะจะมาง้อมาพูดมาคุยคุณอยู่ในหัวใจเขาเขาเก็บซ่อนคุณไว้ แล้วเขาเหมือนจะบอกให้คุณรู้ว่าความดีของคุณความรักที่คุณมีให้เขาอ่ะ เขารู้เขาเข้าใจ แล้วเขาคุณเหมือนงอนอยู่อ่ะ เพราะมีพลังงานของไฟ พลังงานระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แต่เขาอ่ะต้องการให้คุณหนักแน่นเด็ดเดี่ยวอดทนมั่นคงในความรักแต่ในความรักนี้เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันแล้วใต้สำรับอยากบอกให้คุณรู้ว่า รอ การรอคอยให้คุณรอเขาเขายังรอคุณอยู่รอผลลัพธ์รอคำตอบรอเวลาที่จะได้พบเจอรอเวลาที่จะได้สมหวัง รอเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกัน ความในใจที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ แล้วเรามาดูข้อความ บันทึกรักที่อยู่ในหัวใจเขา เขาฝันถึงคุณตอนกลางคืนคิดถึงคุณฝันถึงคุณ เขารู้ เขาสู้กับศึกที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้ เขาจะเอาชนะถึงแม้จะไม่ชนะถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาถึงแม้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถึงเขาเหมือนว่าจะชนะไม่ได้แต่เขาจะเอาชนะให้ได้เขาฝันถึงคุณคิดถึงคุณเขาหวังว่าคุณจะเป็นของเขาคุณจะเข้าใจเขา เขาหวัง มีหวัง ทำไมเราถึงต้องห่างกัน หรือทำไมต้องไม่เข้าใจกันทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ระหว่างคุณกับเขา ถึงมีอุปสรรคปัญหาถึงเป็นอย่างนี้ ความรักของคุณและเขา เขาบอกว่าของเราอ่ะ เป็นนิรันดร มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หัวใจเขามั่นคงกับคุณ อยากบอกให้คุณรู้ แล้วก็อยากต้องการให้ความรักระหว่างคุณกับเขานี้เป็นนิรันดรมั่นคงได้อยู่ด้วยกัน ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ